สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการถนนเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ตะวันออกยาว สิบห้า กิโลเมตรนะครับโดยกรมทางหลวงเปิดประมูลแล้วใช้งบประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาทนะครับเป็นถนนสี่เลนพร้อมสองทางต่างระดับเจ็ดสะพานข้ามลำน้ำเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ รายงานข่าวจากกรมทางหลวงแจ้งว่าทางกรมทางหลวงอยู่ระหว่างการเปิดการประกวดราคาหาผู้รับจ้างก่อสร้างโครงการทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ด้านตะวันออกตอนแยกทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดสายนครสวรรค์พิษณุโลกระยะทาง สิบห้าจุดสองหก กิโลเมตรงบประมาณก่อสร้างรวม สามพันสองร้อย ล้านบาทคาดว่าจะลงนามสัญญาและเริ่มก่อสร้างได้ไม่เกินเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับคาดว่าจะแล้วเสร็จได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยโครงการนะครับเริ่มต้นที่กิโลเมตรศูนย์พื้นที่ตำบลบางม่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์และสิ้นสุดที่กิโลเมตรที่สิบห้าแยกทางหลวงหมายเลขสองสองห้าสายนครสวรรค์ชัยภูมิตำบลทับกฤชอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์แบ่งเป็นการก่อสร้างทั้งหมดสี่ตอนได้แก่ตอนที่หนึ่งระยะทาง หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรงบประมาณก่อสร้าง เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทคาดใช้เวลาก่อสร้าง หนึ่งพันแปดสิบ วันตอนที่สองระยะทาง สี่จุดเก้า กิโลเมตรงบประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทคาดใช้เวลาก่อสร้าง หกร้อย วันตอนที่สามระยะทาง ห้าจุดสอง กิโลเมตรใช้งบประมาณก่อสร้าง เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทใช้เวลาก่อสร้าง เจ็ดร้อยยี่สิบ วันตอนที่สี่ระยะทาง สี่ กิโลเมตรงบประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทคาดใช้เวลาก่อสร้าง หนึ่งพันแปดสิบ วันนะครับรูปแบบโครงการนะครับก่อสร้างทางหลวงขนาดสี่ช่องจราจรไปกลับเริ่มจากทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดสายนครสวรรค์พิษณุโลกไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลขสองสองห้าสายนครสวรรค์ชัยภูมิครอบคลุมพื้นที่สองอำเภอห้าตำบลประกอบไปด้วยตำบลบางม่วงตำบลเกรียงไกรตำบลบางพระหลวงของอำเภอเมืองและตำบลทับกฤชใต้ตำบลทับกฤชของอำเภอชุมแสงนอกจากนี้จะก่อสร้างทางแยกต่างระดับสองแห่งได้แก่ หนึ่ง จุดตัดทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดและจุดตัดทางหลวงหมายเลขสองสองห้ารวมทั้งสร้างจุดกลับรถใต้สะพานทั้งหมดเจ็ดจุดความสูงของช่องลอดไม่ต่ำกว่าห้าเมตรสร้างสะพานข้ามลำน้ำทั้งหมดเจ็ดแห่งสะพานข้ามถนนเดิมอีกสองแห่งและอุโมงค์สำหรับระบายน้ำขนาดใหญ่ประมาณ ยี่สิบสี่ แห่งตลอดเส้นทางนะครับโครงการนี้เกิดขึ้นเนื่องจากการเดินทางในตัวเมืองนครสวรรค์หนาแน่นส่งผลกระทบด้านการจราจรติดขัดเป็นอย่างมากเมื่อโครงการแล้วเสร็จจะช่วยลดปริมาณการจราจรที่ไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านตัวเมืองนครสวรรค์ออกมาใช้ทางเลี่ยงเมืองแทนนะครับ รวมทั้งเชื่อมต่อจากทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดและทางหลวงหมายเลขสองสองห้าระหว่างจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับเชื่อมโยงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานเช่นจังหวัดชัยภูมินครสวรรค์และขอนแก่นสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงช่วยส่งเสริมการขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยวตามแนวเส้นทางด้วยนะครับสำหรับทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับแบ่งเป็นสองด้านคือทางด้านเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ตะวันตกระหว่างกิโลเมตรที่ศูนย์ถึงกิโลเมตรที่สิบสองระยะทางสิบสองกิโลเมตรทางหลวงสร้างและเปิดใช้งานไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับและทางเลี่ยงเมืองด้านตะวันออกมีแผนก่อสร้างสองช่วงคือที่กำลังจะก่อสร้างเพื่อแก้ปัญหาการจราจรในตัวเมืองนครสวรรค์และรองรับโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมที่จะผ่านจังหวัดนครสวรรค์เช่นรถไฟทางคู่และทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครสวรรค์นะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการการพัฒนาในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆอย่างไรเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ